อ่าสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้นะครับทีมงานเฮาชนะโอนต้นนะครับที่มาถอนต่อพี่น้องถอนต่อถอนต่อ อ่าเสียเสียกำลังเฮ็ดบ้านใหม่พี่น้องเสียเสียกำลังเฮ็ดบ้านใหม่ เฮาก็เลยมีการถอนต่อพี่น้องมันฝังอยู่ดินมันฝังเรากำแพง เฮากับมาลุ้นมันกันว่ามันสิออกบ่ออก
รถรถหยังก่อนรถอ่ะ
หกหกสี่ศูนย์พี่น้องหกสี่ศูนย์
หกหกสี่ศูนย์
โอเคครับ โอ้หลายบ่หลายมันสิจวด
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับมาตรฐาน นะครับตอก็คือตอ อ่าต้นแพรบารมี
ทะลุมาออกพี่น้องทะลุมาออกแล้ว
เป็นไงป๋าดึงยากปะ
โอ้ต่อฝังเลยครับต่อฝังเลย หากมันไหลหากเกี่ยวมันไหลครับ หากเกี่ยวมันไหลแล้วมันทะลุกำแพงในบ้านหลังอื่น
ได้ได้ใส่แห้งหลายบ่รถ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ กำลังเหลือเฟือ บ่ได้แต่งขั้นเร่งเลยครับ
เอาละพี่น้องซะป๋า
เอาเก็บคลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้องคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ